นาทีบีบหัวใจ ต่าย สายธาร สูญเสียคุณแม่ไม่ทันดูใจวาระสุดท้าย ก่อนหน้านี้ต่าย สายธารนิยมการได้เผยว่าคุณแม่ของเธอได้ป่วยหนักเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่ตับและที่ปอดแพร่กระจายทรุดหนักต้องอยู่ในห้อง ICU รักษาตามอาการ ซึ่งเธอไม่ได้กลับไปหาคุณแม่มานานกว่า 2 ปีแล้ว เพราะสถานการณ์โควิด-19 และก็ได้คุยกับคุณหมอว่าอยากให้รักษาให้เต็มที่ ขอให้คุณแม่เจ็บน้อยที่สุด ค่ารักษาเท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ที่ทำได้ก็คือ ภาวนาขอให้คุณแม่รอต่าย ให้ต่ายได้ไปเจอแม่ก่อน ล่าสุด อดีตนางเอกต้องเผชิญนาทีบีบหัวใจสุดๆ เมื่อต่ายรีบเดินทางกลับด่วน รุดเยี่ยมคุณแม่เมื่อคืนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยตลอดการเดินทาง ต่าย สายธารได้วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ตลอดเวลา แต่เมื่อเธอไปถึงโรงพยาบาลในตอนเช้า ต่ายได้พูดกับคุณแม่ในวิดีโอคอลบอกว่า ถึงแล้วนะแม่ ก่อนที่คุณแม่ของเธอจะหลับไปเลย นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับนางเอกดัง ต่าย สายธารนิยมการ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ